วันนี้เราจะมาเล่นแมวแบบซื้อฟีเจอร์กันนะทุกคน ซื้อไปที่เบ็ดสามสิบ ก็สองพันสองร้อยห้าสิบบาท <laughs> ซื้อฟรีจะเข้าดีหรือไม่วันนี้เราจะไปลุ้นกันจ้า เริ่มเลยทุกคน อู้แมวทองเข้าคูณสิบ แต่เกมแมวนะทุกคน หลายคนแบบพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า <laughs> มันชอบแจกแมวให้เราแบบคูณสูงมากทุกคน แต่มันมักจะไม่มีตัวแตกให้เราเลย ซึ่งจากที่แบบเล่นมาบ่อยๆนะทุกคนก็คิดว่าแบบนั้นเหมือนกัน แต่ถามว่าทำไมถึงยังเล่น ก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าคนชอบแมวก็ยังมีเยอะอยู่ สำหรับเกม Lucky Neko นะ <laughs> ตอนมันเปิดตัวมามาใหม่ๆก็คือแบบ ตอนนั้นแตกง่ายแตกง่ายรู้สึกแบบนั้นนะ หลังๆมา มันยากมากเลย ว่าบอ อีกหนึ่งการหมุนฟรี อุ้ยคูณถึงยี่สิบแปดเลย แต่เราได้กำไรมาแล้วทุกคน กำไรเราผ่านเข้ามาแล้ว โอ้ได้หลายอยู่ดิ ได้ประมาณสองพันอยู่มั้ง <laughs> รู้สึกเซ็งมากเลยทุกคนแบบเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว เป็นอะไรที่ร้อนมาก ออกไปข้างนอกคือแบบป๊าดสามแปดสามเก้าองศา เราปรับเบ็ดลงที่สิบบาทแล้วนะทุกคน อุ้ยถือว่าซื้อฟรีวันนี้แบบเข้าตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย เคได้ห้าบาท โอ้ย อันนี้ได้บาทเดียวหนึ่งโอ้ยเนาะมอมตนศาสตร์ ตนศาสตร์เจ้าของ คูณสองเอ้ย ได้แปดบาท นี่ได้ยี่สิบบาท โอ้ย ซูซีซูซีได้สามบาทคือกัน ใครที่เข้ามาดูนะทุกคน คลิกลิงก์ <laughs> อยากรู้ว่าเล่นเว็บไหนนะ คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเด้อ ปักลิงก์ไว้ให้ ที่บอกแบบนี้คือขอบอกก่อนนะว่า ไม่ได้บังคับหรืออะไรนะทุกคน เพราะว่ามันมีคนถามมา ก็เลยแจ้งไว้ในนี้เด้อ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะ ขอบใจหลายๆจ้า ได้ scatter ซีโตโอ้ย ขอบใจแมวบัดนี้ ชนะรางวัลการหมุนฟรีสิบเทือ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะทุกคน เพราะว่า <laughs> ของฟรี เคยเล่นแบบได้แบบ สองบาทก็มี ตอนให้มันหมุนฟรีเองนะ อีกเจ็ดครั้งบัดนี้ อีกสี่ครั้งทุกคน เงินรางวัลก้อนโต สามร้อยสามสิบหกบาท ก็ถือว่าได้หลายอยู่ หุยแมวคูณยี่สิบสองว่ะหุยขอให้มีตัวแตก ได้อีกหนึ่งฟรีจะดีมาก <laughs> หุยลุ้น scatter ต่อทุกคนว่ามันจะได้บ่ ยังไม่ได้นะทุกคน สิบการหมุนฟรีได้แปดร้อยสามเก้าบาท ก็ถือว่าได้อยู่เติบหนึ่ง อ้าได้สิบการหมุนฟรีอีกแล้วทุกคน โอ้ยวันนี้ วันนี้แมวให้เว้ย แต่กำไรถือว่าไม่หนีจากทุนเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าทุนตั้งต้นของเราก็คือห้าพัน ตอนนี้ได้เจ็ดพัน อีกสี่เทื่อบัดนี้ ถือว่าวันนี้เราซื้อฟรีไปหนึ่งครั้งในตอนแรกนะ แล้วก็ได้อีกสองสามฟรีหลัง <laughs> ว้ายซูซี่ ไม่ใช่สีข้าวปั้น เห็นบอกมือเจ้าคอยนะ ลงหน้าลงหลังเนี่ย อีกสองการหมุนสุดท้ายนะทุกคน อยู่กันจนจบเกมละกัน ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสองการหมุน จะเป็นยังไง อีกสองเทียบบัดนี้ หมุนเลยหมุนเลย ปิ้งปองคูณสิบสี่ป่ะ <coughs> ฝากไว้เท่านี้ละกันนะทุกคน ลาไปก่อน สวัสดีจ้า